ถ่ายแล้วมันมา
ผมไปผมจะมาได้ได้ล่องบางยกดึงคือไข่ผู้บ่าวไม่
เราออกมาออกมา
คือข้าเลย
ซื้อแล้ว ออกมาใส่หลังหัว โอ้ยออกหลายกว่าเก่าละบัด
มามามา
ลูกมามาเร็วลูกเร็วเร็ว อึบอึบโอ้ปะ
ดึงซอยป่ะเนี่ยเออ
อย่าอย่าอย่าดึงเสียบาดเศร้าดึงเสีย
อ่า
มันออกมาเหี่ยวเดี๋ยวมาดึงขามันจะขาบ่เสีย
พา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 เสือตัวเก่า
ค่ะเสื้อสีสีแดงก็เสื้อเถา
ประคองประคองเอา
ประคองทั้งงอนบ่
มาค่ะมา ขึ้นมาใหม่
หมาอย่าตีนโอ้ย ออกมาอีแล้วออกมาเบ้ง
เครื่องการแคบ
โอ้ย
ใหญ่กระดอกกระเดือเนาะ
มาลูกมา
จะออกแค่ละ
ขาดที่ใช้ผ่าขาดเอามาเห็นนี่
อยู่ข้างหลังน่ะ ครับข้างหลัง
นี่นี่นี่ เขียวนั่นเอาโบง
เขียวน่ะ
นี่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 
เจียวเจียวเลยเร็วเร็วกัน เจียวเลย
โอ้ยใส่จิ้วเศร้าจู
เดี๋ยวก็ออกอย่างเลยทำแรก
นะไปที่
ยองสบู่น้ำนี่ ยองยองสบู่น้ำยอง
ปกติเพิ่นจะเอาหมุนฝาออกก่อนครับ
ใส่น้ำไปโลดอ่ะคอยใส่น้ำโลดน้ำสบู่
ฝาแหลมมีฝาอยู่
ยองยองมาใส่มือให้เรายองยอง
โอ้ยสมพอ
ต่อเด้อต่อเด้อหาง หัวสิรุดเขาเด้อครับ
ออกมาซ้ำนี่แล้วหัวรุดเขาเทีย
ตามันก็ปิ้นแล้วนะพ่อ
เออ
ออกมาออกมาคุณน่ะคุณน่ะคือ
อึบเออ
เอาเนี่ยอะไร เอาหัวออกมาทุกก้อนขามันเนี่ย ขามันมีปัญหาบ่เอาเอาหัวออกมาก็ได้
คิวดูหลายเธอได้นี่ก็ได้ ใช่พ่อ
แต่ว่าเอาหัวออกมาได้ขาเอายัดเข้าไป
ใช้เสียกเดียวขาบนเอามา
กระเด็นร้วนๆ ป่งถึงเข้าค่ะ เอา โอ้ยลูกอ้าออกแล้วออกไป โอ้ย จากหลุด
ขามันหาง ลงน้ำขา มาลูกมาออกมามาลูกมา
มาลูกมาแล้วมาแล้ว หงายหงาย
อีหล่าอีหล่า
โดยยังครับเอาก้นเอาดากลงก่อน
อึบอึบลูก จ๋าหลุนแน่
หาเสีย
โอ้ยลูกมาออกมาลูกมา
เสียกบนรุดนะมาแล้วหันเพราะเสียกบนรุดก่อน เพราะบ่กล้าผูกนะอย่ามันลัดนะเอาของเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนนี่ก่อน
เอาตีนนั่นเอาตีนได้ยัง
กำไม่ได้อะตีนนู้น
ผูกที่น่ะเสียกผูกมาแล้ว
ผูกยังไงมันก็ไม่ได้ ขานี้ได้ขานี้ไม่มีปัญหา
ถ้าเขาเสียกผูกมันมัน
เอาเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เอามามาดึง เออลูกลูกเออลูกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใหญ่
โอ้ยมันตัวใหญ่ มาลูกมาลูกมา
หนึ่งสองสาม
อึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้ย
หนึ่งสองสาม
พูดมันจะไหวบ่
ตัวมันใหญ่เกิน
ไว้ไว้
นั่นน่ะ
เจียววะเจียววะ
เสียมาเสียมา
เจลเจลเจลมามา
ตัวเจล
นี่นี่หัวนี่หัวนี่ด้านหัวนี่
ใช่ละสมูสัตว์
เสื้อเสื้อเสื้อข้องขาเนี่ย
ไม่ต้องขอแล้วพ่อหนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยลูกลูกเอามาจกปากจกปากจกปาก
บ่ยังดอกเดี๋ยวเพิ่นให้ยาตกเลือดแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบ
โอ้ยออกแล้วลูกเอิญเอาแน่เอิญเอาแน่
เอาผ้า
โอ้ย
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ตามตามเพชรนะ
เอาคืนอยู่บ่เป็นหยัง
ปั๊มหัวใจ
รักษาวิพิบอยู่บ่เป็นหยังดอก
อืม
ปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
โอ้ยอีหล่าคือเก่งเถอะลูก
เอาขูดแล้วขูดแล้วผมขูดขูดแล้วเละหมดอ่ะ
เป็นประจริง
ขูดแล้วมันเละ
ปั๊มปั๊ม
โอ้ยโอ้ยมาเด้อ
ตัวเมีย
โอ้ยหนูบุญรอดกองเชียร์กองเชียร์กิกกี้คุณแพทย์คุณแพทย์ก็ตื่น
เมียดอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวคุณหมอเป็นเทศไทยค่ะ
หัวมันสิสวนโอ้
ใส่ใส่เขียวครับ
ป่าขูดออกอ่ะอืม
ผ้าบ่เพิ่นเลยเจียวสีแดงให้อยู่แล้ว
ที่ใส่ละผ้าสีแดงนี่น้ำเพิ่น
ขาวน่ะคือสนใจค่ะ
เนี่ยน้ำเพิ่นน่ะนะ
มันรอดเลย
บุญรอดบุญรอดลูก
ปากมันเป็นหยังตัว
บอบอโอ้ยล่ะคนคำแพงไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นนั่นน่ะคุณแม่เป็นยังไงคุณแม่นั่นโอ้เก่งอืมโอ้ยป้าทีโถ
คนนึงว่าเด็กคนมาเบิ่งหลายปานนี้เด้อคนพยาบาลสองคนนึงเด้อเอาออก
อืม
ต้นแม่มันเร็วนี่
เบิ่งดูหัวมันสิปูหัวบักไง
หัวมันออกเชิง
โอ้ย
ต้นก็บักเจีย
ตายตาย
นี่เปล่างัว
ดักดินจ้าดักดินขูดดักดินขูดดักดินนี่ขูดดักดินหรือว่าเล็บอ่อนจ้าโอ้ยออกยากเท่านั้นเป็นมีบุญค่ะมีบุญโอ้ยใส่รวมด้วยช่วยกัน